สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านทีมงานแก้วเจริญทรัพย์ของพี่นนท์ครับ อันนี้พี่นนท์เขาบอกว่าขายนะครับ ขาย เครื่องอัดฟางนะครับ อัดฟาง แต่ว่าพี่แกบอกว่าขายอย่างแน่นอน แต่ว่าราคานี่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับ ราคายังไม่ตัดสินใจนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาซื้อขายกันยังไงนะครับ เครื่องอัดฟางนี่
โซฟาน้องแนงฟางอัดมาขาย
นี่ครับ ฟาง
35 บาท มีขายเหรอขายกันจนหมดแล้ว
ก้อนฟางอัดที่แกอัดไว้นะครับ ใครที่สนใจ
ไว้เป็น หมื่นก้อนเหลือเท่านี้
ใครที่สนใจนะครับ ใครที่สนใจฟางอัดก้อนนะครับ ให้วัวให้ควายก็ทักเข้ามานะ ทักเข้ามาในช่องผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมติดต่อแกให้นะครับ เพราะว่าถือโอกาสรีวิวให้แกไปเลยนะครับ นี่ฟางอัดก้อนนะครับ ใครที่สนใจแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจนะตอนนี้ก็คือเครื่องอัดฟางคันนี้ครับ พี่แกบอกว่าขายแน่นอน แต่ว่าราคานี้แกยังไม่ตัดสินใจว่าอยู่ที่เท่าไหร่ HB 130พัดครับ ก็คือรุ่นเขานะ รุ่นเขา ของคูโบต้าครับ ของคูโบต้า ราคานี่ยังไม่สนนราคาเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าพี่แกจะเปิดมาเท่าไหร่ พี่ลองบอกข่าวๆเบิ่งตัว ว่าเท่าไหร่ เพราะว่าเกิดว่ามีพี่น้องๆ FC เขามาติดตามในช่อง
เท่าไร ละหำเครื่องอัดเฟืองตัว ราคาจะเท่าไรซ้ำเนี่ย
ลองสนนราคามาเบิ่ง200,000แม่นบ่นี่ครับ ราคา200,000 บาทนะ200,000 บาท มีต่อรองอยู่บ่
นี่แหละเนาะ มันมีตลอด
นะ ก็คือสามารถพูดคุยต่อรองกันได้นะครับ ก็อาจจะได้นิดหน่อยนะ มันมากกว่านี้มันก็คงจะไม่ไหวมันจะหนักเจ้าของเขา <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราจะมารอดูนะครับ ว่าพี่ๆน้องๆท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ทักมาที่เบอร์ 0870221079 นะครับ หรือเบอร์ของพี่นนท์นะครับ เบอร์ยังพี่บอกเลย
095 5
095
576 0997
0955760997 นะครับ ก็ลองถ้าใครที่เข้ามาติดตามในคลิปของ ร็อกกี้ อินดี้ เราก็ลองทักเข้ามาสอบถามดูนะครับ ไม่โทรไปที่เพื่อเครื่องพี่ชายก็โทรมาที่เครื่องผมนะ เดี๋ยวผมจะพามาดูก็ได้นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 200,000 นะครับ เครื่องยังใหม่กิ๊กเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้งานสมบุกสมบันนะ 3 ปีครับไม่มีงวดครับซื้อไปก็ ใช้งานสบายๆเลยนะครับ เพราะว่าอะไรนี่ ที่เดชอุดมเรานี่มีศูนย์คูโบต้าอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะลอง โทรเช็ค กับน้องอยู่คนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาอยากได้เครื่องคูโบต้าเครื่องอัดฟางคูโบต้าอยู่เดี๋ยวผมจะลองถามเขาดูว่าเขาซื้อไปยังนะฮะ แต่ว่าถ้าใครสนใจก็ใครโทรมาก่อนก็ได้ก่อนละงานนี้ของถูกของดีมีน้อยนะครับ นะฮะ นี่ก็อยู่กับ ทีมงานแก้วเจริญทรัพย์นะครับ ก็มารีวิวขอโอกาสรีวิวรถของพี่แกให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ แมคโคร3ตัวนะครับนี่ฮะ ไม่รู้ว่าเสียตินเห็นคลิปนี้แล้วเสียตินสนใจคันไหนหรือเปล่าครับ <laughs> หรือสนใจรถดำหรือเปล่านะไม่รู้นะ ครับ
ตัวเองกันนะ
ครับส่วนรถดำนะครับรถดำก็พี่แกเปิดมาราคา47นะครับ47พูดคุยกันได้ครับผม เล่มทะเบียนเป็นใบโอนลอยมาครับ เล่มทะเบียนมีฮะแต่ว่าเขาเซ็นโอนลอยมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปโอนเองนะ แต่ว่าราคานี้ก็คือ ราคาที่บอกนี่ก็คือสามารถที่จะ พูดคุยกันได้นะครับ นะ ลอง โทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาดู นะฮะ อันนี้เราก็มีรายการจำหน่ายอยู่2รายการนะฮะ <laughs> คือมีเครื่องอัดฟางกับ ล็อกกี้195นะครับ
60นะ60นะ
คาซีเบนแล้วก็60นะครับ3รายการเลย
30ลงไว้37
คันนี้37ครับ37
พร้อมใช้เลยไม่ต้องทำอะไร
ก็คือระบบ ผมรับประกันได้นะเพราะว่า
เรียบร้อยแล้ว
อยู่ที่นี่นี่รถทุกคันนะครับดูแลดีมากนะ อันนี้ผมเอาหัวเป็นประกัน
แต่งรอเรียบร้อย
แต่งรอนะระบบแอร์นี่เย็นฉ่ำนะครับ
โอ้ยแอร์นี่หนาว
แอร์นี่แล้วก็แห้งกริบทุกอย่างนะ
ติดไฟให้เรียบร้อย
นี่
แต่งสวยให้
ระบบนี่ก็คือพี่แกแต่งให้หมดเรียบร้อยใครที่ชอบแต่งูถ้าผมมีตังค์นี่ผมก็เอาเหมือนกันนะครับ
มีไฟ ที่ว่านของเขาก็แต่งให้มันบ่มีมา
ครับ แมคโครนี่ราคาอยู่เท่าไหร่ก็
37
37ครับ37พูดคุยกันเอานะต่อรองกันได้นะครับ นี่ฮะอยู่กับ พี่นนท์ครับใครสนใจก็นี่แหละครับเบอร์ที่ให้ไปนะครับที่ต้นคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ทิ้งไว้ให้อีกทีนึงนะครับ นะ ก็เข้ามาพูดคุย ต่อรองราคาเพราะว่าผมไม่ได้เสียอะไรด้วยอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมนับถือกันผมก็ถือว่าผมรีวิว ผ่านไปนะครับให้พี่ๆน้องๆทีมงานที่ใครที่สนใจอยากได้แมคโครอยากได้รถดำนะแล้วก็เครื่องอัดฟางนะครับ ก็ถ้าชมคลิปนี้แล้วก็สนใจตัวไหนก็โทรเข้ามาที่เบอร์ผมได้นะ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับพามาดูแต่รถคันนี้นี่ถ้าพูดถึงนะคืองานถ้าพูดถึงงานใหญ่ๆเนี่ยเราอาจจะสู้เขาไม่ได้แต่พูดถึงงานลอกงานอะไรนะโคมัตสุต้องยกนิ้วให้เลย เร็วครับเร็ว แล้วก็แข็งแรงด้วย นะ เท่าที่ผมเคยร่วมงานกับ หลายๆทีมงานหลายๆคันมานะครับ แต่ว่าต้นตำรับความเร็วก็ต้องยกให้โกเบแหละเนาะ โกเบนี่เร็ว ทำงานไวทำงานคล่องนะครับ ผมก็จะได้เดินทางต่อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมก็พามาดู รถแมคโครนะครับรถแมคโครรถดำนะครับของทีมงานแก้วเจริญทรัพย์นะครับผม ใครที่สนใจก็ พูดคุยทักทายเข้ามานะครับ เพราะว่าของดีมีน้อยฮะของดีมีน้อย นะครับผม ขายนะครับขายเดี๋ยวผมถ่ายรูปคันนี้ให้ดูนะ ขายนะครับ อาจจะไม่ได้รีวิวอะไรมากมายนะครับ แต่ว่า เรื่องคุณภาพนี่หายห่วงครับรับประกันได้ ของรถที่นี่นะครับ นี่ฮะ
นี่สร้างไง
ฮะ
สร้าง
สร้างบ่ สร้างจะเป็นบ่โอ้มีหอดสร้างไฟด้วยนี่
สร้างเฮ็ดเอง
โอ้
ซ่อมเองหมด ตกแต่งเองหมด
โอ้นี่แล้วมันจัง
แต่งสวยแต่งรอพร้อม
มันจังบ่ได้ยาก นี่แล้วนี่ไผอยากบอกงัวเป็นโรคงัวบ่ได้แก่กับ <laughs> นะครับปกติพี่แกก็จะ วิ่งวัวด้วยวิ่ง ส่งวัวตลาดบอลด้วยนะครับ ตอนนี้ก็หยุดกันเต็มหมดเลย นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับพี่น้องครับ